สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับ ขอเล่าต่อในตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงแผนผังการเงินของเรากันนะครับ คือทุกๆวันนี้นะครับ เราทุกคนนะครับต่างอาศัยอยู่ในโลกที่มีทั้งด้านมืดด้านสว่างนะครับ มีทั้งร้อนทั้งเย็น มีทั้งเร็วทั้งช้า มีทั้งขั้ว มีขั้วตรงข้ามกันเสมอๆนะครับ เพราะว่าต่างขั้วเนี่ยต่างคงอยู่ได้ เพราะว่ามีอีกขั้วหนึ่งนะครับ อย่างเช่นถ้าถ้ามันมีกฎเกณฑ์ภายนอกที่เกี่ยวกับเงินนะครับ ก็ต้องมีกฎเกณฑ์ภายในที่เกี่ยวกับเงินเช่นกัน ซึ่งถ้าเป็นภายนอกนะครับ ก็จะเป็นความรู้ทางด้านการเงิน การบริหารจัดการ หรือแม้กระทั่งกลยุทธ์ในการลงทุนอะไรเหล่านี้แหละครับ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ภายในก็สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าเรามีความรู้เรื่องเรื่องการเงิน การลงทุน การจัดการแล้ว มันก็เปรียบเสมือนว่าเราเนี่ยมีเครื่องมือที่ดีพร้อมใช้งานถูกไหมครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเราอาจจะขาดความรู้พื้นฐาน ทักษะในการลงมือทำ ขาดความเชี่ยวชาญ ขาดประสบการณ์เหล่านี้นะครับ ในการใช้เครื่องมือนั้นๆ ดังนั้นนะครับ ลักษณะนิสัย หรือวิธีการคิด รวมถึงความเชื่อของเราเนี่ย มันคือกุญแจที่สำคัญครับ ที่เราเนี่ยยังขาดหายไป แต่ถ้าในกรณีที่เราเนี่ยยังไม่มีทั้งภายนอก ก็คือเครื่องมือนะครับ และก็ภายในก็คือวิธีการคิดของเราเนี่ยแหละครับเราก็ควรจะเริ่มต้นจากภายในเนี่ยแหละครับ เพราะว่าโลกภายในของเราเนี่ยมันจะเป็นภาพสะท้อนไปสู่โลกภายนอกของเรานั่นเอง ว่าเรานะครับ ว่าเราเป็นคนแบบไหน เราคิดอย่างไร เรามีความเชื่อยังไง นิสัยของเราหรือว่าความเคยชินของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ ความมั่นใจของเราเนี่ยมันมีแค่ไหน ความสัมพันธ์ของเรากับผู้อื่นเนี่ยครับมันเป็นอย่างไร เรานั้นเนี่ยมันมีความคู่ควรกับความร่ำรวยจริงไหม การทำงานการทำงานของเราเนี่ยมันได้ดีแค่ไหน ทั้งหมดนี้แหละครับ มันคือตัวบ่งชี้ระดับความสำเร็จของเราในเรื่องการเงิน อ้าวแล้วทำไมไอ้แผนผังการเงินเนี่ยมันจึงสำคัญล่ะครับ ก็เนื่องจากว่าสาเหตุใหญ่ๆนะครับที่คนทั่วไปเนี่ยไม่สามารถรักษาเงินก้อนโตไว้ได้ ก็เพราะเขายังไม่คู่ควรนะครับ ยังทำตัวไม่คู่ควรนั่นเองกับเงินจำนวนมากๆ ซึ่งเราสามารถทำความเข้าใจเพิ่มเติมได้ในกฎของความคู่ควรนะครับซึ่งเคยได้อธิบายไว้แล้วใน อี พี ที่ เจ็ดสิบหก นะครับ ของขอเล่าต่อนะครับ ในหนังสือสมองเศรษฐีนั่นเองครับ ซึ่งตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คนที่ถูกหวยนั่นเองครับ เขาอาจจะมีกลับมามีฐานะการเงินเท่าเดิมก็ได้นะครับ ซึ่งจำนวนเงินเหล่านั้นเนี่ยมันคือจำนวนเงินที่คู่ควรกับเขาหรือว่าเหมาะสมกับเขานั่นเองแหละครับ เอาเป็นว่าจุดสำคัญเลยนะครับ มันอยู่ตรงที่ว่าเราตั้งระดับไอ้ตัวเงินของเราเนี่ยหรือว่าระดับการเงินของเราเนี่ยไว้ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งแน่นอนครับถ้าเป็นคนร่ำรวยนะครับ เขาก็จะตั้งความคู่ควรของเขาเนี่ยไว้เป็นหลักล้านหรือหลักร้อยล้านพันล้านอะไรเหล่านี้แหละครับสำหรับคนรวยนะครับ แต่สำหรับคนส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมักจะตั้งไว้แค่หลักหมื่นหลักพัน หรือพูดง่ายๆก็คือตั้งเอาไว้แค่ผิวเผินนะครับ ให้ตาเราเนี่ยสามารถจับต้องได้ ไม่ไม่สูงมากเกินไป ไม่ได้เกินความสามารถเรามากเกินไปนะครับ แต่คนเหล่านี้นะครับก็ยังไม่ได้ทำงานด้วยศักยภาพที่สูงที่สุดของเขานะครับ ซึ่งผลวิจัยนะครับยังชี้ให้เห็นว่าคนกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไม่มีทางที่จะได้รับอิสรภาพทางการเงินอย่างที่ใจเขาต้องการนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวในตอนต่อไปนะครับ เรามาดูกันว่าอะไรล่ะมันคือรากที่แท้จริงที่ก่อให้เกิดผลลัพธ์เช่นนี้นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถมีอิสรภาพทางการเงินได้ หรือว่าเราไม่สามารถตั้งเป้าหมายการเงินของเราเนี่ยให้สูงเหมือนคนร่ำรวยได้นะครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ ขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ